ครับสวัสดีครับมาเร็วเสียงต้น สวัสดีครับ โอ้โหนะครับมอมแมมมากเลยนะ โอ้โหนะครับดูครับวันนี้เราก็มาอยู่ด้านนอกนะครับ เนื่องจากว่าน้ำท่วมที่อยู่ของน้องภูพิงนะครับ นี่ เล่นดินฝั่งนู้นละมาเฮียมาเฮียมา นี่ลูกมา โอ้ปล่อยให้อยู่ด้านนอกนี่ไม่สนใจพ่อแล้วนะครับจะหากินอย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้น้ำท่วมที่อยู่ของน้องนะครับที่ทำทำงานนะครับไม่ใช่ที่นอนที่อยู่ของเขานะครับเอากล้วยเอาเพ่มา บนเพ่มาบนเพ่ ห้าปากเร็วลุง บน ลุง บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายสูง อืมนมแมมมากเลยนะลุงเอาอะไรมาเล่น สูง อืมโอ้โหนะครับเช้านี้ก็มอมแมมเลยนะครับลูกชายเรา นะครับตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า น้ำท่วมที่อยู่ของน้องนะครับเพ่งท้องไหมแม่มา บรรยากาศนะครับนี่แม่แฝดนะครับ เนี่ยแม่แม่ช้างก็อยู่กันตรงนี้นะครับ แม่แฝดแม่วันดีนะครับ โน่น้ำท่วมยังไง กลับมาดูน้ำท่วมน้อย นี่ท่วมที่อยู่ของน้องหมดเลย บรรยากาศนี่ ไม่เหลือครับ ท่วมหมดเลยโอ้โห รุนแรงมากเลยนะครับปีนี้ ถือว่า วันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของที่ฮาบช้างเราเลยนะครับน้ำแรงมาก ก็โชคแรงมากนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่ามีน้ำไหลเชี่ยวจนถึงที่อยู่ของภูพิงนะครับนี่ที่เราทำกิจกรรมเราทุกวันนะครับ บันไดไม่เห็นเลยนะครับ น้ำขึ้นสูงมาถึงนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ภูพิงเราอยู่ข้างบนนะครับ นี่ดูแม่แม่ช้างนะครับ เอาแม่แม่ช้างไปอาบน้ำบ้างแล้วนะครับ บายบายครับบาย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 นะครับบายบายนะครับทุกคนนะ โอ้ให้พรกันด้วยจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บบนบนสูงสูงจุ๊บก่อน โอ้โหอีกทีหนึ่งโอเคบายบายครับบายบายสูง บายบายครับ